อย่าง ท่านพ่อลี พลังจิตของท่านแรง อยู่ท่านทำก็รู้ พลังจิต นุ่มนวลพลังจิตซ่าออกจากนุ่มนวลมีอย่างแรงมี พลังจิตต่างกันนะ อย่างท่านพ่อลีนี่ เวลาทำน้ำพุทธมนต์ท่านท่านทำนั่นนะไปใส่ปั้ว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  นั่นพลังจิตของท่านพร้อมนะนั่นพุ่งพุ่งเลยนั่นใครไม่รู้เรื่องนะ เราไปนั่งดูอยู่ แต่ส่วนมากท่านมักจะมอง มาหาเราเสมอนะ ท่านคงจะเห็นว่าระวังตัวนี้เราคงว่างนั่นนะ อย่างอยู่วัดคลองกุ้ง วัดคลองกุ้งจันทบุรี อันนี้ก็ขบขันดี ตอนนั้นเราไปจำพรรษาที่สถานีทดลอง เพราะพี่สาวอาจารย์เชี่ยนี่แหละ เขาถวายที่เป็นวัดเขาอยากจะถวายกรรมฐานวัดให้กรรมฐาน พอดีอาจารย์เจียตอนนั้นเราพักอยู่ที่ยางละหง พาโยมแม่มาพักอยู่ที่นั่น ไปจากที่นี่ก็ ไปจันทร์ พักอยู่ยางละหงอาจารย์เจียก็เลยไปตามไปนิมนต์เรา เราเรามาดู เขาอยากถวายที่ที่ยี่สิบหกไร่ เบื้องต้นอยู่ยี่สิบหกไร่ตอนต่อมาเขาซื้อขยายต่อไป นั่นแหละที่ที่มาที่นั่น เนี่ยพูดเรื่องอะไรต่อกันเลยลืมแล้ว
หลวงพ่อท่านพ่อลีค่ะที่ทำน้ำมนต์อ่ะ
เออตอนที่ว่า
ไปคลองกุ้ง
โอ้แล้วไปคลองกุ้งอืม แล้วเราจำสถานที่นั่นนะ พวกวันเสาร์อาทิตย์พวกตลาดเขาไปฟังเทศ เราที่สถานีทดลอง ท่านจรีท่านอยู่ที่วัดคลองกุ้ง แต่ถูก สมเด็จมหาวีระวงศ์วัดบรมนิวาส นิมนต์ให้มาหาบ่อยๆ ท่านจึงไปไปมามา ทีนี้พอดีท่านกลับไปจากกรุงเทพไปที่วัด นั่นแหละ ที่วัดคลองกุ้ง ไปเขาก็ว่าโม้ ท่านฟังเอาที่ เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างนี้นะอืม เนี่ยท่านพ่อว่างั้นนะนี่ได้พระดีมาแล้วนะพระดีที่ไหนนะ อืมอย่างนั้นนะแค่นี้เป็นน้ำไหลไปเลยว่างั้นนะได้พระดีมาแล้วเลย แล้วยันทางภาคธานีทดลอง ชื่อ ท่าน มา อาจารย์มหาบัว